เขียนแบบว่า ชื่อจริงนามสกุลเต็มผมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณรางวัลนี้มาก ๆ เลยนะครับ เป็นเครื่องบันทึกความทรงจำที่มีความหมายสำหรับผมมาก ๆ นะครับ ทุกครั้งที่ผมแบบ อยากจะนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขมาก ๆ ในชีวิตในการเป็นศิลปินอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ผมจะดูรางวัลนี้นะครับ ก็ขอบคุณ Guitar Mag Award 2025 ด้วยนะครับ ที่ เห็น แล้วก็มองเห็นในสิ่งที่ผมทำนะครับ แล้วก็ appreciate ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆข้างล่างมากนะครับขอบคุณครับ ก็ มือผมเปียกหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรางวัลมันจะตกนะฮะ ก็ อยากจะ ขอขอบคุณ พ่อกับแม่ของผมด้วยนะครับ ที่ ให้กำเนิดผมขึ้นมาได้ มีความตั้งใจแล้วก็มีความฝัน เริ่มจากห้องเล็กๆ สี่เหลี่ยมห้องหนึ่งจนตอนนี้ก็ได้ขึ้นมา อยู่บนเวทีต่อหน้าพี่ๆศิลปินหลายๆคนแล้วนะครับ ก็ยังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ที่เป็นส่วนสำคัญแล้วก็ได้วนเวียน อยู่ในชีวิตผมเมื่อกี้ ก่อนขึ้นมาบนเวทีผมเจอฮงไลแคนนะครับ ก็ไปแท็กกับฮงไลแคนมาเมื่อกี้ บอกว่าจำได้ไหมเพื่อนแบบว่า วันนั้นผมเขียนเพลงอยู่หลังห้อง ก็ไม่คิดว่าเราจะได้วนมาเจอกันในเวทีนี้อีกครั้งนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่โทบี้ ขอบคุณ แก๊งหยาบ ทุกๆคนที่ เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ ขอบคุณ พี่ไฮพี่น็อตโปรดิวเซอร์ที่สรรสร้างอัลบั้มนี้ให้กับผมนะครับ แล้วก็ Best Choice ก็ เป็นเกียรติมากๆนะครับ โอ้ย โอเค สุดท้ายก็ขอขอบคุณ ค่าย Universal Music นะครับผม ที่ support ผมแล้วก็ อยู่เคียงข้างผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนที่รักในตัวผมแล้วก็รักในงานที่ผมทำนะครับ ก็ผมจะ พัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ ตราบใดที่ ผมยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ทุกคนก็จะได้ฟัง บันทึกเรื่องราวจากผมอีก แน่นอนนะครับ ผมในหลาย ๆ ตอนเลยครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับ ผมขอบคุณมากๆครับ
ยินดีด้วยนะครับ กับ PUN นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในชีวิตนะครับ